แชทบ่อ่านทักไปบ่ตอบ ก็คงสิบ่สำคัญคือเก่า ก็เลยบ่ฮู้ว่าปัจจุบันเฮาอยู่ในฐานะอิหยัง ยินเสียงหัวใจมันไห้ค่อยๆ กระซิบลอยๆ ว่าเจ็บจัง อีกฝั่งของคนที่แค่บ่แคกันคือเก่า ถืกความเหงามาถามซ้ำๆ จองจำด้วยคำว่าฮัก แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่อยากคิดฮอดกันแล้วล่ะ ตั้งใจลืม ตั้งใจลบ ตั้งใจจบก็คือบ่ว่า บ่ฮู้แน่บ่ว่ามีคนท่า ย้อนคำว่าฮักกัน สัญญาณอันตรายบอกว่า เฮากำลังเป็นคนสิถืกถิ่ม หลงยิ้มใส่เสียงทุกแชทที่ดังขึ้นมา แต่บ่แม่นเฮา มันเจ็บบ่ส่วง ฮ้องไห้บ่เซา ก็ย้อนว่ามันฮักเจ้า บ่รู้โตนใจ ถ้าไปต่อกันบ่ไหวก็บอกกันแน่เด้อ ไปมีคนอื่นม่วนซื่นอยู่ไส เลยบ่ใส่ใจนำเฮาคักแน่ จนเขียนคำฮักกลายเป็นคำแพ้ มาถิ่มมาแส่ใส่หัวใจกัน ภาพฝันที่วาดไว้มื้อนั้นคือสิจำได้ แต่เฮา ถูกความเหงามาถามซ้ำๆ จองจำด้วยคำว่าฮัก แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่อยากคิดฮอดกันแล้วล่ะ ตั้งใจลืม ตั้งใจลบ ตั้งใจจบก็คือบ่ว่า บ่ฮู้แน่บ่ว่ามีคนท่า ย้อนคำว่าฮักกัน สัญญาณอันตรายบอกว่า เฮากำลังเป็นคนสิถืกถิ่ม หลงยิ้มใส่สิแชทที่ดังขึ้นมาแต่บ่แม่นเขา มันเจ็บบ่ส่วง ฮ้องไห้บ่เซา ก็ย้อนว่ามันฮักเจ้า บ่รู้ตนใจ ถ้าไปต่อกันบ่ไหวก็บอกกันแน่เด้อ ถ้าไปต่อกันบ่ไหว แชทบอกกันก็ได้เด้อ
ต้องบอกว่าฟังแล้วเพลินมากค่ะ เป็นอะไรที่ร้องเก็บรายละเอียดแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็เพลงนี้ร้องก็สุดจริง ๆ เลยนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยอันนี้ไม่มีที่ติค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ชอบใช่ไหม
แก้มเข้าใจคำว่าร้องแล้วสะกดคนดูป่ะ มันน้อยคนที่จะทำได้นะ เนี่ยเห็นไหมขนาดพี่ไพวายังพูดเลยว่าไม่มีที่ติอะลูก เด็กบ้าอะไรก็ไม่รู้ร้องเพลงเก่งชิบเป่งเลย เก่งมากภูมิใจในตัวเองเถอะแก้มลูกนะ เก่งมากครับ
เพลงนี้มันยากนะ เอาจริงๆแม่ก็ไม่ค่อยคุ้นนะเพลงเนี้ยเดาทางไม่ถูกเลยเหมือนกัน แต่โอ้โหมันยาก เนื้อมันคำมันเยอะแล้วมันเหมือนแบบไปปุ๊บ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 
แล้วก็ต่อเลยนะ
ต่อแทบไม่มีช่วงหายใจเลยอะเพลงนี้ประทับใจครับ
ชื่อเห็นใจแล้วก็ภูมิใจด้วย จริงๆ กับเพลงนี้ เพราะอย่างที่ทุกท่านพูดไปรู้ว่ามันยากจริง ๆ มันเหนื่อยลูกเข้าใจ แต่แก้มจงภูมิใจนะลูกว่าการที่ลูกทุ่มเท ทุกเพลงที่ออกมาอย่างเช่นเพลงเนี้ย ไม่เสียเปล่าลูกเพราะหนูทำได้ดีจริง ๆ หนูแกะมาละเอียดละออเลยลูก พวกเราก็ภูมิใจในตัวหนู โชคดีครับ
ต่อไปเป็นการตัด